สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ที่สุด Official ค่ะการที่นี่ที่แรกที่นี่ที่เดียวที่สุด Official แบบนึงทำไมเสียงก้องขนาดนี้ เออทำไมเสียงก้องขนาดนี้อะลดเอ็กโคให้โอเคเสียงชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะคะโอเคค่ะทุกคนค่ะวันนี้ค่ะหนูจะชวนทุกคนนะคะมาดูนะคะสำหรับ สำหรับอะไรสำหรับอะไรเมื่อวานหนูไม่ได้มาเพราะฉะนั้นแล้วนะคะหนูจะทำคลิปอีกหลายๆตัวเลยวันนี้จะทำคลิปหลายๆตัวลงให้นะคะสำหรับแฟนคลับอุ๋งอิ๋งนะคะว่าเราติดค้างกันไว้หลายๆอันสำหรับโปรเจกต์สามร้อยหกสิบห้าวันนะคะวันนี้ค่ะมีพี่ท่านหนึ่งนะคะก็คือพี่แมวนะคะบอกกับเราว่า บอกกับเราว่าอุ๋งอิ๋งร้องเพลงที่ไม่ได้ฟังมานานพร้อมกับคอมเมนต์ให้หนูมาว่า มาว่าวันนี้ลูกสาวจัดให้ที่สุด Official แล้วเห็นอยากฟัง พี่แมวหนูขอโทษนะหนูไม่ได้มาอีกแล้ววันนี้หนูมีประชุมใหญ่ประจำปีนะคะก็เลยแบบต้องขอโทษจริงๆด้วย นะคะเป็น plan ของปีนี้ก็เลยเอ้ยหนีมาไม่ได้แต่ว่าลูกสาวมาเติมไฟให้สุดๆณเวลานี้ค่ะเป็นเวลาที่สามสามสิบเก้านะคะหนูก็เลยมาถ่ายคลิป react แล้วก็จะลงให้พรุ่งนี้เช้านะคะแล้วก็ใครได้มาดูคลิปนี้แปลว่า เออเราทำอยู่นะเรายังตั้งใจกับสิ่งนี้อยู่นะแค่ เวลาของเรามันอาจจะยังแบบไม่ได้ไม่ได้ลงตัวขนาดนั้น นะคะโอเคค่ะมามาดูกันลูกสาวเติมไฟให้แม่หน่อยเร็วมาค่ะสี่สามสองไป จบแบบว่าเท่แน่ๆหลายใจหักไผ พอในชีวิตจริง มัน อุ๋งอิ๋งดูที่สุด Official อยู่ปะเนี่ย รัตนาพร หนูแอบดูที่สุด Official ปะ ทำไมรู้ว่าอยากฟัง เมื่อวานขอแบบเพลงนี้ไป แล้วเราได้ฟังเลยเหรอแกมันอัศจรรย์ปะ อัศจรรย์มากนะคะบอกเลยว่า มหัศจรรย์มากที่เราขอไปแล้วเราได้ฟังเลย นะคะมันแบบ ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเราได้ฟังแม่งโคตรมหัศจรรย์เลยนะสำหรับเราอะ ทุกคน มาค่ะจบแบบประเทศหน่อย ซึ่งจริงๆอุ๋งอิงเราไม่ได้ร้องจบแบบประเทศนานแล้วปะ น่าจะไม่ได้นานแล้วเนาะเพลงที่ไม่ได้ฟังนานอุ๋งอิงจัดให้เนี่ย ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า แอบดูเราหรือเปล่าแต่ขอบคุณนะ ขอบคุณลูกจริงๆหนูแบบหนูมีผลต่อหัวใจเรามากนะทุกวันเนี้ยเออ นะคะขอบคุณจริงๆนะคะ สำหรับ สำหรับเพลงนี้ ป่ะ อันนี้ก็คือตอน sound check ถูกไหม ซึ่งวันนี้เลยนะ คือเหตุการณ์เมื่อคืนเนาะ มาค่ะทุกคนค่ะ เพลงที่ดิฉันรักที่สุด และทำให้ฉันรักอุ๋งอิ๋งมาก ยิ่งกว่าหอบฝันอีกนะเพลงเนี้ย ที่สุดของที่สุดที่ดิฉันรักสุดๆ คือเพลงนี้ค่ะของลูกสาว ตางองอ ว่าถูกเสริมเขา ว่าเขา หนูพี่รักหนูมากเลยนะหนูรู้ไหม ให้มันจบแบบไหน คำว่าฮัก สำว่า หรือมา ดีดี มีความสุขวะมีความสุขจริงๆทุกคน ประชุมมาทั้งวันนะแล้วแบบไม่มีแรงเลยอะแต่ว่าเนี่ยเลือกที่จะไลฟ์ให้อัดคลิปให้ลูกข่าวตอนตีสามหลังจาก ทำงานเสร็จ แล้วดีใจที่ได้ฟังเพลงนี้อะทุกคน น้องซีไป อาไปมีเผาไป หลายใจหักไผ บ่หักจริง ที่ใส่ ทุกคราวที่พอในชีวิตจริงมันจบบ่เทดอกเด้อ อืม เออ เสีย ได้ทุกคนดีใจอ่ะดีใจจริงๆนะ ที่มันแป๊บนึงตอนนี้มันจังหวะมันงงๆว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ฟังแล้วสบายใจแล้วแค่นี้แค่นี้ก็มีความสุขแล้วลูก แบบได้ พี่หมอนอิงพี่แอบดูที่สุดเปล่า <laughs> ไม่น่านะทุกคนน่าจะยุ่งมากนะคะแต่ว่า ทำไมเราแบบขออะไรไปก็ได้เลยอ่ะดีใจอ่ะ น้องคนนี้ เมื่ออ้ายกินดองสิไปห้องใส่งาน หน้านั้นเคยทำให้เสียใจ ไม่มีผู้ใหม่ หยิบแสงสัตว์ ขอโทษขอโทษหยิบแสงค่ะขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะไม่เป็นไรนะคะทุกคนโฆษณานะโฆษณานะเข้าใจได้ใจหักใครบ่หักจริง ไอ้อ้ายถูกเขาทิ้งเพราะในชีวิตจริงมันจบบ่เทดอกเด้อ มืออ้ายกินดองสิไปห้อง ชอบเมื่อกี้มากเลย ขออีกทีหนึ่งนะ เพราะในชีวิตจริงมันจบบ่เทดอกเด้อไป ฮู้ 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 ที่ต้องให้แอบไปมีผู้ใหม่ หลายใจหักไผบ่หักจริง เขาทิ้งเพราะในชีวิตจริงมันจบบ่เทดอกเด้อ อาย บ่ ค่ะ หนึ่งวันสองล้านห้าแสนวิว หนึ่งในมาแรงเสมอ ใช่ค่ะพี่ พี่หมอนอิง นี่แหละไปแย่งแฟนเขา มันบ่แม่นจักซันนะพี่หมอนอิงอะ ต้นน้ำ รักกัน <laughs> พ่อคิดอย่างอ่ะเฮ้อ ให้ซอย เออไปมีคนอื่นก็ได้กินน้ำปลาได้กินโคกับน้ำปลาสมหน้าพี่นวันอีพี่น้ำ พี่ พี่ต้นน้ำ น่ารักเหรอ <laughs> เพเหตุการณ์บ้านอะไรเขามีใหม่อุ้ยน่ารักจังเลยสาลีน <laughs> ขอบคุณนะลูกขอบคุณมาก ทุกคนเวลาเราได้ฟังเพลงที่เราชอบที่สุดมันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้จริงๆเนาะ มันคือแบบ มันคือความมหัศจรรย์อะ <laughs> เอาใหม่ผู้ใหญ่บ้านมาพูร้อง มือไอกินดองสิปีห้อง กิน หน้านั้นเคยทำ อ่าช่วง sound check ก็จะเป็น feel ประมาณนี้ ทุกคนแล้วก็คนก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหมโอ้โหข้างล่างก็คนเยอะอยู่แล้วเนาะ น่ารักจังเลยดีจัง เพลงที่ไม่ได้ฟังนานอุ๋งอิงจัดให้ นี่แหละครับเพลงของน้องยิ่งต้องร้องบ่อยๆเก่งยังไงก็ต้องซ้อมทั้งคนรักดนตรีชอบเวลาน้องร้องเพลงช้ามากๆที่หลงเข้ามาเป็นปีไม่คิดออกมันก็เพลงเพราะเองเพราะเสียงนี้แหละ คิดฮอดเพลงนี้จัง อืมนานแล้วก็ยังเพราะเหมือนเดิม ยืนหนึ่งในใจตลอดกาล ทุกคนเวลาจริงๆนะ <laughs> จบแบบประเทศนี่คือที่สุดของเพลงและก็ คลิปเลยก็ได้ว่าได้เป็นคลิปที่เราชอบที่สุดและเป็นเพลงที่เราชอบที่สุด มาจุดสองล้านแล้ววันนี้ค่ะเราก็เลยจะจบแบบประเทศในคลิปนี้ ด้วยเพลงที่เรารักนะคะลูกสาวของเรามาสั้นๆค่ะในเช้าวันนี้ค่ะอยากให้ทุกคนได้แบบ รู้ว่า <laughs> หนูตั้งใจจริงๆนะในการทำโปรเจกต์สามร้อยหกสิบห้าวันแล้วก็ไม่อยากข้ามวันไหนเลยสักวันถ้ามันไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆนะคะวันนี้ก็เลยรีบกลับมาให้ทุกคนและได้มาทำในสิ่งที่ทุกคนขอมาด้วยนะคะเอ๊ะเป็นไม่ใช่สิ่งที่คนขอมาหรอกมาสนองนี้ตัวเองนั่นแหละ นะคะว่าอยากฟังเพลงจบแบบประเทศจริงๆไป ล่ำลาวันนี้ไปด้วยบทเพลงนี้ค่ะอีกหนึ่งครั้ง เพื่อเติมความสุขให้กับวันธรรมดาธรรมดาให้วันพิเศษด้วยศิลปินที่พวกเรารักด้วยกันนะคะ พี่ต้นน้ำทำไมไปคบกับพี่หมอนอิงเหรอ พี่ต้นน้ำนั้นนิสัยไม่ดี ว่าตางงง ว่าถูกสวมเขา เป็น เอ็ม วี ที่ perfect ทุกอย่างเลยแบบภาพเพิ่มเสียง วิธีการเล่าเรื่อง ไม่รู้ว่าทำไมถึงชอบเพลงเนี้ยหนูว่าเหตุผลสำคัญที่ชอบเพลงนี้ค่ะเพราะ คำ และภาษา และดันมาบวกกับเสียงที่เป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วอะมันเลยแบบมันเพราะมากตอนมืออ้ายกินดองอะ ไป บ่ได้ สิให้มันจบแบบใด ใส่ใจ คือขี้ใส่หัวใจน้องหรอสิให้มันจบแบบใดคือขี้ใส่ใจคือขี้ใส่ใจน้องหรอ ว่าฮักฮักกันซ้ำฟ้านั่นคนหรือมาเว้ามาดีดี ขี่ไม้มาหอมไว้ ยอมทิมน้องคนนี้ ที่ลีก็สิจบแบบนี้บ่เทเด้ออ้าย มืออ้ายกินดองเนี่ยท่อนเนี้ย สิตาสิสั่งให้หายถือเขาทิ้งพอในชีวิตจริงมันจบบ่เท ดอกเด้อ อ้าย สิให้มันจบแบบใด ไป ฮึ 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 สิให้มันจบแบบใด คือขี้ใส่ใจน้องคักแท้ละ นั่นคนหรือมาเว้ามาดี ดี ขี่ไม่มาหอม ว่ายอมทิมน้องคนนี้ บ่เทเด้ออาย มืออ้ายกินน้องสิไปฮ้องใส่งานว่าผู้ชายนะนั้นเคยทำให้เสียใจที่ตัวเคยต้มเคยแอบไปมีผู้ใหม่ หลายใจฮักไผ บ่ฮักจริง ที่สั่งให้อ้ายถือเขาทิ้งเพราะในชีวิตจริงมันจบบ่เทดอกเด้อไป บ่ฮักจริง ที่สั่งให้อ้ายถือเขาทิ้ง วิจริง บ่เทดอกเด้อ พอมันเป็นเพลงที่ชอบอ่ะ มันฟังกี่รอบร้อยรอบมันก็ไม่เบื่อเนอะ ให้ฉันฟังเพลงนี้ทั้งวันฉันก็ฟังได้ ให้ฉันฟังเพลงนี้ทั้งอาทิตย์ฉันก็ฟังได้ให้ฉันฟังเพลงนี้ตลอดเวลาทั้งชีวิตฉันก็ฟังได้ มันมืออ้ายกินดองสิไปห้องใส่งานไป กินดองสิไปห้องใส่งานว่าผู้ชายน่ะนั้นเคยทำให้เสียใจเคยตัวเคยต้มเคยแอบไปมีผู้ใหม่ หลายใจฮักไผ บ่ฮักจริง เขาทิ้งเพราะในชีวิตจริงมันจบบ่เทดอกเด้อ ดีจัง ที่สุด คือมันไม่รู้ว่ามันจะใช้คำพูดว่าอะไรอะที่แบบมันจะมาบรรยายความรู้สึกนี้อะหนูก็พยายาม อธิบายให้ทุกคนฟังแล้วนะว่าวันนี้หนู หนูรู้สึกดีกับเพลงนี้ขนาดไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจนะขอบคุณพี่แมวมากนะคะที่มาป้ายยาแล้วก็ไม่ใช่มาป้ายยาหรอกมาบอกว่าเออน้องทำเพลงนี้นะอะไรเงี้ย แล้วเราก็แบบมีความสุขกับสิ่งนี้จริงๆนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะสิบเจ็ดนาทีที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะ บอกให้ทุกคนได้ฟังได้แล้วแหละว่าเออเราเรารักน้องมากๆนะคะแล้วก็เราก็เชื่อทุกคนว่าทุกคนก็รักน้องเช่นกันแล้วก็ทุกคนวันนี้ขอละกันก่อนจะจากและจบคลิปนี้ไปฝากทุกคนนะพิมพ์บอกหน่อยว่าเพลงที่เป็นเพลงที่เป็น เอ็ม วี นะเพลงที่เป็นแบบ เอ็ม วี ที่เป็นมิวสิกวิดีโอแบบเนี้ยที่คุณชอบที่สุดของอุ๋งอิงที่อุ๋งอิงปล่อยมาคือเพลงอะไรลองพิมพ์มาบอกหนูหน่อยนะเผื่อว่าหนูจะตามไปฟังเพลงนั้น แล้วหนูจะบอกให้ว่า อีกเพลงหนึ่งคืออันเมื่อคืนอะ ที่หนูฟังอะแล้วหนูชอบมากเลยอะคืออันที่เป็น ไอ้ศรีสะเกษอะ ลำเพลินศรีสะเกษเหรอไม่ใช่ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง นะ อีกอันหนึ่งที่หนูชอบมากแต่หนู react ไม่ได้เมื่อวานคือมันปิวอะกลายเป็นว่า เอ็ม วี หนึ่งอันที่หนูชอบมากนะ และเป็นเพลงที่แบบเออที่แบบอีกหนึ่งอันที่แบบเอ้ยอยู่ดีๆก็เลยชอบมากเหมือนกันเลยคือศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะคะวันนี้เดี๋ยวมา react แล้วก็ชวนหลายๆคนมาดูเกี่ยวกับเรื่องอุ๋งอิ๋งแบบนี้อีกเช่นเคยโอเควันนี้ต้องขออนุญาตล่ำลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่กับดึกดื่นเชียร์ react กับที่นี่ที่แรกที่นี่ที่เดียวที่สุด Official บ๊ายบายขอบคุณนะคะมาสั้นๆอาจจะลงคลิปนี้ตอนเช้านะคะยังไงใครมาดูก็มากดหัวใจให้หนูด้วยขอบคุณค่ะบ๊ายบาย